สวัสดีครับผมแอนไม้ครับผมนะฮะก็เหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมอีกแล้วทำไมต้องพูดคำว่าเหมือนเดิมนะฮะเราเจอกันอีกรอบหนึ่งไม่ใช่อีกรอบสิอีกคลิปหนึ่งนะครับผมสำหรับสินค้า New Item ซึ่งเราจะมา unbox กันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั่นนะครับที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับตัวนี้เพิ่งจะลงตู้มาแมปเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่น HW-BDC21B นะครับ BDC 21B นะครับก็จะเป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเขามีอะไรให้บ้างนะครับผมนี่มา unbox กันเลย โฟมนะโฟมมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ โห นี่ตัวมอเตอร์ ดำเงา เห็นถ้าเทียบเป็นรถนี่ก็คือว่า เขาเรียกว่านะเคลือบแก้ว โอเค นะครับ ในกล่องนะฮะที่ให้มานะฮะผม นี่เดี๋ยวก่อน นี่ อย่างนี้ดีกว่า ฝา โอเค นะครับผม สำหรับในกล่องที่ให้มานะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ทางด้านหน้าผมตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกัน นะฮะต้องมีทุกกล่องนะครับตรงนี้ นะฮะวิธีการใช้งานอะไรยังไงก็ดูกันได้การทำความสะอาดอะไรยังไง ผมว่ามันเบสิกอยู่แล้ว นะครับตรงนี้ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยใช้เครื่องปั่นก็ไม่แปลกที่อ่านคู่มือ นะครับ <coughs> ของเราก็จะมีในส่วนของคู่มือไปแล้ว ตัวมอเตอร์ นะครับตัวมอเตอร์นะฮะตัวนี้กำลังไฟจะอยู่ที่300 วัตต์นะครับผม300 วัตต์นะฮะเราก็จะมีในส่วนของ speed มีให้อยู่2 speed นะฮะ ต้องมองดีๆตัวนี้มันคือตัว speed มันจะเป็นสีนูนๆนะฮะเราต้องสัมผัสคือถ้ามองตาเปล่าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะต้องสัมผัส นะฮะมีเบอร์1เบอร์2นะครับแล้วก็จะมีตัว pulse นะฮะ ตัว pulse ก็จะมีให้นี่ ตัวมอเตอร์ของเราใต้ฐานนะครับ จะเป็นลูกยางนะครับเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรตัวสูญญากาศนะครับถ้าวางบนโต๊ะมันก็จะหนึบๆหน่อยแล้วก็จะมีโถขนาด 1.5 ลิตรนะครับ 1.5 ลิตรของเราตัวนี้ นะฮะ พร้อมฝา นะครับตัวนี้เป็น ABS นะครับผม นะฮะตัวโถก็จะเป็น ABS เหมือนกัน นะครับแล้วก็ <coughs> ตัวฝาเนี่ย ที่จุก หลายท่านอาจจะไม่ทราบ นะครับมีไว้ทำอะไรตัวนี้เอาไว้ตวง น้ำเชื่อมก็ได้อย่างคุณจะทำน้ำปั่นหรืออะไรพวกนี้ นะครับไว้ตวง วัตถุดิบต่างๆของเรา นะฮะที่ฝาตัวนี้ นะครับฝาก็จะมี <coughs> ตัวเขี้ยวล็อกด้วย นะครับตัวเขี้ยวล็อกสองฝั่งก็เหมือนกัน ที่โถก็จะมีสองฝั่ง นะครับพร้อมระดับน้ำ นะครับตัวนี้เป็นตัวนูนๆเลยนะครับสัมผัสได้เลยนะครับระดับน้ำตรงนี้ว่าเราจะใส่ปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะมีเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ใบมีดขออนุญาตถอดได้นะครับใบมีดมันถอดได้ผมถอดให้ดู ใบมีดเป็นสแตนเลสเกรด304ครับผม ชอบมากเลยใบมีดตัวนี้เป็นใบมีดฟันปลานะครับผมทั้ง4ใบมีดเลยนะครับฟันปลาแล้วก็คมมากลองแล้วลองเอานิ้วไปถูแล้ว นะครับ กินเนื้อไปนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าคมจริงๆ นะฮะตัวนี้ ครับสำหรับตีน้ำแข็งนะครับใบมีดฟันปลาของเราก็สำหรับไว้ตีน้ำแข็งหลักๆนะครับก็คือว่าอาหารก็ได้นะครับอย่างคุณจะทำเป็น น้ำยาขนมจีน ก็ได้ในปริมาณไม่เยอะมากทานสัก3ท่านอะไรเงี้ย นะครับผมทำได้เหมือนกันมันก็จะปั่น เครื่องแกงของคุณละเอียดอยู่ นะครับผมหรือจะเป็นพวกน้ำปั่นทั่วไปก็ได้นะฮะตัวนี้อย่างที่บอกแล้วก็จะมีซีลยาง ขาวๆตรงนี้นะครับเป็นซีลยางกันรั่วกันซึม นะครับเวลาล้างแนะนำนิดนึงนะครับ ถอดออกมาล้างเนี่ย <coughs> กรุณาวางซีลยางให้ ลงร่องของมันเหมือนเดิมนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเวลาคุณปั่นอาจจะมีการ รั่วซึมออกมาได้ นะครับถอดออกมาแบบไหนใส่ไปแบบนั้น นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาว่าเฮ้ยเครื่องปั่นน้ำซึมแล้วใช้ได้ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่นะครับผม นะครับหรือจะไม่ถอดก็ได้ก็จุ่มลงไปทั้งอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ ใช้ได้แห้งพึ่งลม นะครับวิธีการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลรักษาเขาไม่ยากนะครับตัวโถแล้วก็ทำความสะอาดของเราปกติอยู่แล้ว นะครับเวลาใส่ นะฮะ ถ้าจะให้ง่ายนะให้ง่ายแบบผมนะ หรือท่านใดที่จะใส่แบบนี้ก็ได้หมุนโถเอา นะครับใส่ตรงนี้ นะฮะ ใช้งานปกติทั่วไป ฝาเป็นแบบบิดล็อก ได้ยินเสียงนะครับกรึบ บิดล็อก นี่ นะฮะเพราะเวลาเราเทเนี่ย <coughs> มันก็จะไม่หลุดไม่ร่วงเพราะมันอยู่ตรงร่องที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ร่องที่มันสำหรับใช้เทน้ำโดยเฉพาะอยู่แล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ล็อกตรงกันอยู่แล้ว ปิดล็อกปุ๊บก็จะเป็นตรงโถตรงช่องที่ไว้สำหรับเทน้ำ นะฮะตรงนี้ ต่อไปโถเล็กมีไว้ทำอะไร <coughs> ตัวนี้โถปั่นแห้งนะครับหลักๆเม็ดกาแฟงาถั่วข้าวคั่ว ได้หลากหลายนะครับพริกกะเพราอะไรก็ได้กระเทียมนะครับปั่นได้หมดอยู่ที่เราจะไปปั่นอะไรในงานที่ไม่ได้เยอะมาก นะครับผม ปั่นน้ำตาลอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับตัวนี้กำลังไฟ300วัตต์นี่ก็ไม่ธรรมดานะปั่นละเอียดอยู่นะ ครับผมตรงนี้แต่ถ้า ถามว่าบดหมูได้ไหมอาจจะไม่ work ถามว่าทำได้ไหม มันก็เหมือนเรามีหม้อหุงข้าวเราไปต้มมาม่า หรือทำซุกี้ ถามว่าผิดประเภทไหมมันก็ผิดแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่อาจจะไม่ได้ตรงความต้องการซะทีเดียวอย่างตัวนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า อาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนเครื่องบดสับโดยเฉพาะเพราะใบมีดเขาไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวให้ดู ขนาดโถตัวเล็กนะครับอยู่ที่200มิล นะครับขนาดความจุของเหลวนะ200มิล นะฮะเนี่ยใบมีดจะเป็นใบมีด ใบมีดคม นะครับจะบางๆหน่อย อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าบดหมูได้ไหมบดได้แต่ความละเอียดจะไม่เหมือนกันกับเครื่องบดสับนะครับผมเพราะฉะนั้น ดูกันให้ดีๆอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะ ฮะ ใช้ได้หมดแหละครับในเรื่องของ เครื่องในครัวเนี่ยนะครับเครื่องปรุงต่างๆอะไรพวกนี้นะครับใช้ตัวนี้บดได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็ว่าอีกทีหนึ่งเคส by เคสไปเนาะ นะครับของแห้ง ปั่นน้ำ ปั่นน้ำหรือว่าปั่นเครื่องแกงใช้ตัวนี้ นะครับผม วิธีการใช้ พวกนี้เป็นแบบบิดล็อกนะครับเป็นแบบ safety นะฮะ วางให้ตรงร่องเขา <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บิด อยู่ที่คุณต้องการให้ด้ามจับของคุณอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ตามที่คุณถนัด จะอยู่หน้าอยู่หลังแล้วแต่ นะฮะ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นะครับผมเสียบปลั๊ก นะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติทั่วไป นะครับเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับบิดฝา ใส่ของลงไป นะครับบิดฝาปิด หนึ่งแกร็บนะฮะเดี๋ยว ขอลองหน่อย ใช้งานครั้งแรกนะครับพวกนี้จะมีกลิ่นของมอเตอร์อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจมันไม่ได้ไหม้ นะครับผมมันไม่ได้ไหม้ก็ใช้งานได้เหมือนปลั๊กจะหลวม เดี๋ยวผมขออนุญาต ลอง test ก่อนเนาะ เหมือนปลั๊กจะหลวมๆได้อยู่นี่ตัว pulse นะครับบิดไปทาง ซ้ายเนาะ ซ้ายของลูกค้าแต่ขวาของผม คือบิดไปเนี่ยมันจะไม่ล็อกอยู่แล้วครับตัว pulse เหมือนที่คุณใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ทั่วไปหรือเครื่องปั่นทั่วไปนะครับคำว่าตัว pulse เนี่ยคือมันจะไม่มีการล็อก speed ของมันอยู่แล้วคือเป็นการเหวี่ยงไปกระแทกจากน้ำแข็งก้อนใหญ่ให้มันเล็กลงหรือว่า บิดไปเพื่อเป็นผสมให้มันหยาบๆผสมหยาบก็คือผสมแบบเหมือนไปเคาะไปผสมมันแค่หยาบๆให้มันเข้ารูปกันเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเหมือนเราใส่ส่วนผสมอะไรต่างๆเงี้ยเราปั่นแค่หยาบๆนะครับอย่างนี้ คือตัว pulse เนี่ยมันจะมาความแรงระดับเดียวคือระดับ2เลยก็คือระดับที่เป็น300วัตต์ นะครับผมก็คือความแรงก็จะเป็นระดับสูงสุด นะฮะเพราะฉะนั้นการปั่นของมันมันก็จะไม่ล็อก speed ให้ นะฮะเราก็มาใช้ speed เดิมทั่วไป1 2 3 1 2นี่ เสียงอาจจะดังเพราะว่าโถมันเป็นโถเปล่านะครับผมไม่ได้ใส่อาหารถ้าใส่อาหารเสียงก็จะเงียบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกยี่ห้อนะครับผมสำหรับตัว BC21B เนี่ยของเราก็คือว่า <coughs> ขนาดความจุอยู่ที่100 1,500 เขาเรียกว่าไง1,500 ml 1.5 ลิตรพูดให้มันยากแยะ 1.5 ลิตรนี่คือเป็นพวกของเหลวนะครับผมแล้วก็จะเป็นโถเล็กก็อยู่ที่200 ml นะครับ ขนาดของมอเตอร์นะครับกำลังไฟจะอยู่ที่300 วัตต์นะครับตัวนี้ปั่นอเนกประสงค์ได้ทั่วไป ปั่นน้ำแข็งได้นะครับถ้าปั่นค้าขายอาจจะต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้ นะครับปั่นครัวเรือนทั่วไปของเราปั่นเล่นๆกับเด็กๆปั่นได้ครับ นะฮะปั่นอาหารทั่วไปปั่นกินอาหารปั่นให้น้องได้นะครับอาหารให้น้องได้ตัวนี้สู้อยู่นะครับไม่ถึงกับไม่สู้เลยนะครับตัวนี้ปั่นอาหารเด็กก็ได้พวกฟักทอง นะครับที่ต้มมานะครับเราก็มาปั่นตัวนี้ผสมเพื่อให้น้องทานก็ได้เหมือนกัน นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับผมเครื่องปั่น BDC 21B นะฮะเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับปีนี้ของเรานะครับซึ่งเป็นปีใหม่แล้วนะฮะ เรายังมีสินค้าอีกหลากหลายเหมือนเดิมนะครับจะทยอยส่งเข้ามา จะทยอยทำคลิปมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับผมว่าตัวไหนสินค้าอะไรยังไงบ้างวิธีการใช้งานวัสดุ นะครับกำลังไฟความจุต่างๆนะครับการทำความสะอาดเราจะบอกคุณให้หมด นะครับโดยที่ บางทีคู่มืออาจจะไม่ได้บอกเท่ากับที่เราบอกนะครับผมตรงนี้ นะเอาเป็นว่าการใช้งานจริงนะครับสำหรับยึดเป็นตัวผมเป็นหลักเลยว่าใช้งานจริงแบบนี้บางทีอาจจะไม่ได้ตรงกับคู่มือซะทีเดียวแต่พูดถึงการใช้งานจริงของเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่เราจะมาแกะกับคู่มือขั้นตอนที่1ทำแบบนี้2 3ไม่ต้อง นะครับเอาง่ายๆบ้านๆของเราทำความเข้าใจกันง่ายๆเลยใช้แบบไหนยังไง ตามที่ผมเรียนไปข้างต้นนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเป็นอะไรติดตามกันได้นะครับผม นะฮะแล้วคลิปนี้เจ้าตัวนี้กับผมนะฮะ ขอฝากเอาไว้ก่อนแล้วก็พบกันไปคลิปหน้านะครับสำหรับสินค้าใหม่ New Item เรามา unbox กันอีกนะครับเป็นอะไรติดตามกันได้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ